เอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณศิริเพ็ญเกียรติเฟื่องฟูนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเรื่องของดัชนี เอ็ม ไอ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับปรากฏว่ามีดัชนีลดลงอย่างต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้คุณศิริเพ็ญอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับศิริเพ็ญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรพัฒน์ค่ะ
ครับ
และท่านผู้ฟังรายการค่ะ
ครับขอเป็นความรู้กันครับดัชนีนี่คืออะไรฮะคุณศิริเพ็ญฮะ
ดัชนีคือตัวชี้วัดผลผลิตอุตสาหกรรมค่ะ หรือว่ามีชื่อย่อว่า
ครับ
เอ็ม พี ไอ ค่ะ
อ๋อ เอ็ม พี ไอ นะฮะครับครับเชิญต่อเลยฮะ
ค่ะค่ะดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมค่ะท่านค่ะ
ครับ ครับเชิญต่อแล้วเราวัดจากอะไรฮะยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือวัดวัดผลผลิตอุตสาหกรรมโดยที่เอ่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาคือมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ครับ
อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดแปดสอง
ครับ
ก็หดตัวอย่างที่คุณธีรพัฒน์บอกนะคะ หดตัวร้อยละ สี่จุดสามห้า เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ก็หมายถึงว่าเทียบกับช่วงมกราคมปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็เนื่องจากอุปสงค์จากต่างประเทศที่อ่อนแอลงนะคะ ก็ทราบกันดีนะคะว่าภาวะเศรษฐกิจโลกค่ะ
ครับ
ก็ยังคงเปราะบางนะคะ โดยเฉพาะ เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าของไทยเราไม่ว่าจะเป็นสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะคะ
อืม
ก็แน่นอนค่ะส่งผลต่อการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมของไทยค่ะ
ครับ
ก็หดตัวลงนะคะ ในเดือนมกราคมเนี่ย ถ้าสินค้าอุตสาหกรรมไม่รวมทองคำนะคะ ก็หดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่สี่แล้วอะค่ะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง คืออุตสาหกรรมที่เน้นตลาดในประเทศรวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะ หลายอุตสาหกรรมก็ยังคงขยายตัวได้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกลั่นน้ำมันรถยนต์รถจักรยานยนต์
อืม
แล้วก็สินค้าที่ตามมาจากการท่องเที่ยวนะคะ เรื่องอาหารเครื่องดื่มค่ะ
ครับ
รองเท้ากระเป๋าค่ะ คุณธีรพัฒน์ค่ะ
อืมครับแสดงว่ามีปัญหาก็อยู่แต่ภาคภาคการส่งออกอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นภาคการส่งออก
อ๋อ
เพราะประเทศคู่ค้าของเราสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปท่านก็ชะลอตัวอ่อนแอลงด้วยภาวะหลายๆภาวะที่ประสบกันทั้งโลกอะค่ะ
ใช่ใช่ ครับครับ ครับ
ค่ะ
กับพูดง่ายคือว่าทางเขามีปัญหาเรื่องเงินจะซื้อของของเราอะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทแล้วก็
แข่งค่าด้วยใช่ไหมฮะอืม
อ่อน แข็งใช่ใช่ค่ะ ก็ส่งผลต่อพวกส่งออกนะคะ
อืม
แต่อย่างไรก็ดียังมีกลุ่มที่เป็นผลบวกนะคะ
อ๋อครับครับ ครับ
ก็นำเรียนเพื่อความชื่นใจบ้างนะคะ <laughs> อุตสาหกรรมที่เป็นเป็นผลบวกต่อดัชนีที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นก็ขอนำเรียนสามกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นผลบวกนะคะ
ดีครับดีครับ
ที่นำเรียนว่ากลุ่มกลั่นน้ำมันค่ะ ก็เพิ่มขึ้น
อืม
เอ่อเป็นจำนวนเล็กน้อยค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ
ฮะ
แปดจุดเก้า นะคะ ก็จากน้ำมันเครื่องบินค่ะ เราเดินทางกันเยอะขึ้นนะคะ
ครับอ๋อ
น้ำมันดีเซลนะคะ เป็นหลักตามการเดินทางเข้ามาในประเทศของเรานะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวภายในประเทศของเราเอง
ครับ
ก็เดือนมกราคมก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เทศกาลแห่งความสุข
ใช่ใช่
เทศกาลตรุษจีนค่ะ รถยนต์นะคะ ก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละหกค่ะ ก็เนื่องจากเอ่อ
อืม
ไม่ปัญหาเรื่องชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเริ่มคลี่คลายแล้วรถยนต์ในหลายๆรุ่นของเราก็สามารถผลิตได้เพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็กลุ่มที่สามที่มีการขยายตัวนะคะก็กลุ่มน้ำมันปาล์มค่ะ
ฮะ
กลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากเลยค่ะถึงร้อยละหกสิบเก้าเกือบเจ็ดสิบเลยค่ะ
อืม
จากน้ำมันดิบก็เนื่องจากความต้องการใช้มากขึ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมไบโอดีเซลอุตสาหกรรมอาหารรวมทั้งประเทศคู่ค้าของเราค่ะกับประเทศอินเดียค่ะก็มีการนำเข้าจากประเทศไทยมากขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นสามกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการขยายตัวในภาวะที่เศรษฐกิจหดตัว
ครับ อืม อืมครับ
แต่ในในตัวสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจหดตัวลงถึงร้อยละสี่เนี่ยนะคะก็มีสามกลุ่มจะนำเรียนกลุ่มแรกค่ะเป็น hard hard disk drive ค่ะ
เชิญเลยฮะเชิญเลย
hard disk drive เนี่ยลดตัวถึงร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดสาม เกือบร้อยละห้าสิบเลยค่ะ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าเทคโนโลยีมีการพัฒนาขึ้น
อืม
hard disk drive หรือ เอช ดี ดี เนี่ยค่ะมันมีคุณภาพมากขึ้นคือปกติเนี่ยมันต้องผลิตหลายๆชิ้นแต่ว่าผลิตจำนวนน้อยลงแต่ประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นมูลค่ามันก็หดตัวลงหลายเท่าตัวเลยแล้วก็ประกอบกับโควิดเริ่มคลี่คลายแล้วค่ะคุณธีระ
ครับ ฮะ
พัฒน์ค่ะคนกลับมาใช้ปกติชีวิตปกติมากขึ้นก็ส่งผลให้อุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ยก็ มีการใช้ลดน้อยลงนะคะเรา work work from home กันน้อยลงละเราเดินทางกันมากขึ้น
อืม ครับ
ค่ะเฟอร์นิเจอร์ก็ลดลงถึงร้อยละสี่สิบแปดค่ะก็จากคำสั่งซื้อจากต่างประเทศลดลงนะคะแล้วก็รวมทั้งจีนสามารถผลิตแล้วกลับมาส่งออกไปยังต่างประเทศได้ตามเดิมแล้วเพราะฉะนั้นก็เปิดประเทศแล้วก็มีผลต่อต่อการส่งออกของไทยเราแต่ก่อนตอนที่จีนปิดประเทศเขามาซื้อเราแต่ว่าพอจีนเปิดประเทศแล้วเขาก็กลับไปซื้อจีนได้ตามเดิมเพราะฉะนั้นเราก็เลยลดลงในกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อืม ครับ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์แยกประเภทไหมฮะไม้หรือว่าอะไรฮะ
เอ่อโดยรวมค่ะ
โดยรวมนะฮะอืมของจีนเขาค่าแรงเขาถูกกว่าเราไหมฮะหรือว่าไง
ค่ะ ค่ะใช่แล้วก็ <clears throat> เขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ค่ะพอเขาผลิตได้นะตอนที่เขาผลิตได้เนี่ยกลุ่มเฟอร์นิเจอร์เราก็จะขายดี
อ๋อ แมสแมส ครับ
ที่เขากลับมาเปิดประเทศเพราะนั้นย่อมส่งผลต่อเราแน่นอนค่ะเนื่องจากเขาเป็นประเทศใหญ่นะคะ
อืม ใช่ฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นพอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทิศทางจากนี้ไปมันจะออกแนวนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมฮะจนกว่าจะมีปัจจัยอะไรมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันสิ่งนี้
ก็เป็น ก็ ก็ใช่ใช่ค่ะเราก็มุ่งหวังเราก็เลยคาดการณ์ว่าปีปีหน้าเนี่ยค่ะปีหน้า
ครับ
จี ดี พี ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็คาดว่าจะขยายขยายตัวอยู่ที่เอ่อประมาณร้อยละ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เอง
ครับ
ที่เราคาดการณ์แบบนี้เพราะเนื่องจากว่า จี ดี พี ภาคอุตสาหกรรมในไตรมาสสี่ก็คือไตรมาสเอ่อสี่ของปีหกห้าเนี่ยมันหดตัวอยู่ร้อยละ สี่จุดเก้า
ครับ
ทั้งปีเองนะคะมันขยายตัวเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เองค่ะ
อืม
จี ดี พี ทั้งปีอะค่ะก็มีผลทำให้เราคาดการณ์ว่าปีหน้าเราก็จะเอ่อเติบโตน้อยหน่อยค่ะก็คาดการณ์ว่าจะขยายตัวน้อยน้อยน้อยมากๆเลยค่ะประมาณร้อยละ
ครับ
หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เองค่ะ
หนึ่งจุดห้าถึง
ที่เราคาดการณ์แบบนี้มันมีปัจจัยที่ทำให้เราเป็นปัจจัยกดดันเราอะนะคะว่า
ครับ
ทำไมภาคอุตสาหกรรมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ถึงจะขยายตัวน้อยหรือว่าจะหดตัวก็เนื่องจากว่าปัจจัยกดดันแน่นอนนะคะที่นำเรียนข้างต้นคือเศรษฐกิจของโลกเราถดถอยค่ะ
อืม
ก็เศรษฐกิจไทยพึ่งเศรษฐกิจโลกในสัดส่วนที่สูงนะคะก็ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนเริ่มเห็นจากตัวเลขการส่งออกสี่เดือนที่ผ่านมาก็คือตกตุลาพฤศจิกาธันวาปีที่แล้วรวมถึงมกรานะคะติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่สี่แล้ว
ครับ
ก็ทำให้เราคาดการณ์ตัวเลขการส่งออกทั้งปีหดตัวร้อยละหนึ่งเลยค่ะ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า
อืม
ค่ะ
ครับอันนี้ถือว่าเยอะไหมฮะหนึ่งนี้ถือว่าเยอะไหมฮะ
นอกจากนั้น ถือว่าก็ถือว่าเยอะค่ะเพราะว่า
เยอะนะฮะอืม
เอ่อปีที่ผ่านมาเราค่อนข้างเอ่อรับกับสถานการณ์โควิดได้ดีมันก็ทำให้ฟื้นตัวแล้วก็ปัจจัยหลายๆตัวทำให้เรามีการส่งออกที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นปีปีหน้าพอหดตัวมันเทียบกับฐานที่สูงอะค่ะมันก็เลยให้ทำให้เอ่อการเจริญเติบโตน้อย
ครับ อ๋อ ครับ
กว่าที่ควรจะเป็นค่ะนอกจากนั้นมันมีผลกระทบหลายๆด้านโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ ประเทศชาติประเทศทั้งโลกนี้นะคะก็ตื่นตัวในเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะก็ต้องมีการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมในกระบวนการผลิตเพื่อลดการ
อืม
ปลดปล่อยก๊าซก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อก็ย่อมมีการต้องมีการลงทุน ในในกิจการการผลิตประเภทนี้มากขึ้นทำให้เอ่อต้องมีการปรับตัวในภาคอุตสาหกรรมครั้งใหญ่อะค่ะเพื่อทำให้ขับเคลื่อนไปได้อยู่ร่วมกับภายภายประเทศต่างๆในโลกนี้อย่างดีขึ้นนะคะ
ครับ อืม
เป็นปัจจัยกดดันแต่อย่างไรก็ดียังมีปัจจัยสนับสนุนหลายๆปัจจัยซึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว
ครับ
การที่เราเปิดประเทศเต็มรูปแบบนะคะก็ทำให้ททท.เองก็คาดการณ์ตัวเลขการท่องเที่ยวจากเดิมเนี่ยเราคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณยี่สิบสี่ล้านคน
ครับ
น่าจะเป็นถึงสามสิบล้านคนในปี
โอ้โห
เอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะโดยเฉพาะจีนเองเขาเปิดประเทศนักท่องเที่ยว
ฮ่าฮ่าใช่
เป็นกลุ่มลูกค้าที่สำคัญของประเทศเราอะนะคะ
ครับ
ก็น่าจะว่าคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยค่ะเป็นเป็นเป็นประเทศที่ทำให้เรามีตัวเลขของเอ่อนักท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะ
อืมครับ
นอกจากนั้นเอ่อ หลายๆเรื่องเกี่ยวกับมาตรการภาครัฐไม่ว่าจะเป็นช็อปดีมีคืนก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยมากขึ้นนะคะประเทศไทยเราก็กล้าที่จะใช้จ่ายมากขึ้นประชาชนกล้าใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็อุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องจากการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มนะคะแน่นอนตามมาแน่นอนแล้วก็น้ำมันจากการเดินทางรถยนต์เมื่อเมื่อเศรษฐกิจดีนะคะประชาชนภายในประเทศเองก็ซื้อรถยนต์มากขึ้นเพื่อนอกจากมาใช้ในการเดินทางแล้วก็ใช้ในการขนส่งสินค้าค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นอุตสาหกรรมที่
ครับโอ้โหนี่ฟังปัจจัยแล้วก็
ใช่ปัจจัยปัจจัยที่ดีๆของเราก็มีหลายปัจจัยค่ะ
ฮะ ฮะ
ก็ต้องเอามาสู้กันนะคะ กับปัจจัยกดดันภายนอกประเทศหรือว่าเศรษฐกิจโลกที่ที่เอ่อร่วมกันเอ่อเผชิญอยู่ในขณะนี้ค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะ
ครับ ครับผมใช้คำนี้ได้ไหมครับว่าหนึ่งเราโจทย์ของเราคือว่าทำยังไงให้เงินมันเข้าประเทศก่อนนะฮะแล้วมันก็จะแบ่งออกเป็นหมวดของการท่องเที่ยวซึ่งเขาต้องพาเงินเข้ามาอยู่แล้วอันนี้ชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กับอีกหมวดหนึ่งคือการผลิตสินค้าภายในประเทศเราเองแล้วก็ส่งออกไปขายต่างประเทศ
ใช่ค่ะใช่การภายในประเทศต้องจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเพื่อให้ช่วยส่งออกนะคะก็
ซึ่ง อ่าครับครับครับ อ่า
แล้วก็สินค้าเกษตรหลายๆตัวก็ดีถูกไหมคะแล้วก็
ถูกครับถูก
ต้องแต่ว่าสินค้าเกษตรก็ต้องปริมาณมากถึงจะสู้สินค้าอุตสาหกรรมได้แต่อย่างไรก็ดีเราต้องพยายามหาทางเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรให้ทำน้อยได้มาก
อืมใช่ ครับ
หมายถึงว่าขายข้าวที่ไม่ใช่ข้าวเป็นถังๆอาจจะขายข้าวเป็นเครื่องสำอางหรืออะไร
ฮะ อ๋อครับ
ก็ต้องนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เพื่อเพิ่มมูลค่า
ครับ
ในสินค้าเกษตรของเราค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะ
อืมครับซึ่งแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นไหมฮะคุณสิริเพ็ญฮะ
แนวโน้มเป็นอย่างนั้นค่ะว่านโยบายภาครัฐเองเนี่ยสนับสนุนนโยบายการอย่างที่เห็นได้ชัดคือเป็นวาระ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ครับ
บี ซี จี แห่งชาตินะคะคุณธีรพัฒน์ที่
อ่าของโลกนะฮะตอนนี้กลายของโลกนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะเราก็แบบประมาณว่าต้องต้องใช้ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า
ครับ
ร่วมกับชุมชนไม่ก่อมลพิษนะคะ
อืม
ก็ถึงจะต้องผ่านไปด้วยได้ด้วยดีค่ะสิ่งแวดล้อมดีประชาชนอยู่ได้เศรษฐกิจก็ขับเคลื่อนได้ค่ะคุณธีรพัฒน์
อ่าครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเราฟังข้อมูลอะไรพวกนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคยเนี่ยนะครับคุณสิริเพ็ญครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องจำเป็นไหมว่าควรจะอ่านให้จบทั้ง paper เลยอย่าไปอ่านหยิบหรือว่าไปหยิบเอาส่วนใดส่วนหนึ่งมา
ใช่ ใช่ค่ะบางทีพาดหัวทำให้เราใจเสียนะคะเช่นหดตัวอีกแล้วแต่ว่าในในข้อข้อจำกัดหรือข้อข้อด้อยหรือข้อเสียค่ะมันมีข้อดีที่ทำให้เราใจฟู
ครับ อื
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งทำให้เราใจจริงว่ามันมันก็มีผลดีว่า
ม
รับนักท่องเที่ยวมากขึ้นประชาชนในประเทศจากการประชาสัมพันธ์การ
ครับ
ทำมาตรการภาครัฐต่างๆก็ทำให้เขาเนี่ยค่ะหันมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเกิดการจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยมากขึ้นเพราะนั้นก็เที่ยวเมืองไทยนะคะไม่ไปไม่รู้นะ
อืม ฮะใช่ครับ
ก็ต้องช่วยกันนะคะแล้วก็ชุมชนก็จะมีรายได้จากการที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะก็จะได้
ครับ
อยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ ทีนี้เวลาที่เราอย่างเราวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับปัจจัยภายนอกประเทศแน่นอนรู้แล้วว่าบรรดาประเทศคู่ค้าทั้งหลายเนี่ยมีปัญหาพอสมควรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปัจจัยของเขาเนี่ยอะไรบ้างที่เราควรจะต้องจับตามองเผื่อมันจะมีทิศทางไปในทางตรงกันข้ามกับณวันนี้นะฮะ
โอ้จริงๆแล้วเออ มันก็ต้องเป็นไปตามคาดการณ์นะถือว่าต้องไปแน่ๆอย่างเศรษฐกิจราคาพลังงานราคา
นั่นสิฮะใช่ อันนี้หนักเลยนะฮะ
เชื้อเพลิงอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเราก็ต้องพยายามที่จะต้องรณรงค์การใช้แบบพลังงานอย่างประหยัดร่วมมือกัน
อืม
เอ่อ ร่วมมือกันเนี่ยนะคะในการที่จะลดการใช้ทรัพยากรให้ได้มากที่สุด
ครับครับ
แล้วก็ผลิตผลิตแบบทำน้อยได้มากต้องพยายามภาครัฐเองก็ร่วมมือกันหลายๆหน่วยงานที่พยายามที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยนำใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมอะค่ะ
ครับ
ไปในกระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมท่านท่านก็จะใช้ช่วยส่งเสริมโดยเฉพาะ
อ่าฮะ
เอส เอ็ม อี นะคะในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ กรมงานอุตสาหกรรมเองสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเราก็พยายามร่วมมือกันดำเนินการภายใต้มาตรการต่างๆใช้หน้าที่รับผิดชอบนะคะเพื่อ
ครับ
สนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถประกอบกิจการได้
อืม
ภายใต้นโยบายที่ว่าใช้ทรัพยากรให้เกิดมูลค่าสูงสุดนะคะแล้วก็ให้เกิดมลพิษมากที่สุดแล้วก็เป็นมิตรกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ฮะ อืมครับ
ต้องช่วยช่วยกันทุกฝ่ายนะคะก็ต้องเราต้องเข้าไปหาผู้ประกอบการมากกว่าการนั่งรอคือนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมในปัจจุบันภายใต้การนำของท่านปลัด คนปัจจุบันนะคะก็ให้อุตสาหกรรมสู่ชุมชนมากขึ้นก็คืออุตสาหกรรมต้องเป็นมิตรกับชุมชนไม่ใช่ว่าอุตสาหกรรมไปที่ไหนแล้วก็ชุมชนต่อต้าน
อืม
<laughs> เราก็พยายามลงพื้นที่มากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าถึงประชาชนหรือกลุ่มผู้ประกอบการให้มากขึ้นแล้วก็พยายามสื่อสารทำความเข้าใจให้มากขึ้นกว่ากว่าที่เคยทำมานะคะเพื่อเพื่อความเข้าใจร่วมกันอย่างอย่างเช่นอย่างเรื่องที่คุณเทพัฒน์บอกว่าเศรษฐกิจอุตสาหกรรมฟังดูมันเป็นเรื่องเรื่องไกลตัวแต่จริงๆเราถ้าเราวิเคราะห์กันมาลงในรายละเอียดเนี่ย
ทำความเข้าใจอืม ครับ อืม ฮะ
เอ่อมันก็ถึงเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
ของเราเองการจับจ่ายใช้สอยของภาครัฐหรือหน่วยงานของเรามันก็มีส่งผลต่อต่อผลผลิตอุตสาหกรรมทั้งนั้นแต่เพียงแต่ว่าเวลาเราอธิบายเราไปอธิบายภาพใหญ่
อืม
ประชาชนก็เลยมีความรู้สึกว่าเออข้อมูลพวกนี้ไกลตัวไม่มีส่งผลกระทบใกล้ตัวก็อาจจะยังไม่ให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจก็เราก็พยายามปรับรูปแบบการสื่อสารอย่างหนึ่งในรายการที่ที่ออกอย่างในวันนี้ในการเบี้ยใต้ถุนร้านก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนฟังวิทยุรายการของคุณธีรพัฒน์เนี่ยเข้าใจเข้าใจเรื่องดัชนีอุตสาหกรรมมากขึ้นว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเขามากมายหรือว่าเขาอาจจะคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับกับผู้บริโภคเลยแต่จริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรงค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ อืม เกี่ยวข้องฮะใช่ อืมแสดงว่าอย่างนี้ช่องทางเชื่อมสื่อกันอย่างนี้ข้อมูลมันก็มาชัดเจนง่ายขึ้นเนี่ยฮะเข้าหาง่ายขึ้นเลยอืม
ใช่ค่ะ สื่อสื่อสารต่างๆหรือว่ารูปแบบว่าจะเป็นเอ่อข้อความประชาสัมพันธ์หรือว่าการขึ้นหน้าจอผ่านเว็บไซต์ข้อมูลก็เราก็พยายามปรับให้เป็นภาษาเข้าใจง่ายใช้สื่อรูปภาพให้มากขึ้น
ครับ ครับ
ในการที่จะสื่อสารค่ะแล้วก็ยกตัวอย่างที่ส่งผลกระทบหรือเห็นผลกระทบต่อประชาชนหรือผู้รับสารมากขึ้นเพื่อให้เขาได้ใช้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์เนี้ยกับการดำรงชีวิตของเขาได้มากขึ้นค่ะเหมือนอยากใกล้ชิดมากขึ้น
อืมครับ อ่าใช่ใช่
ภาคอุตสาหกรรมและประชาชนค่ะ
ครับเอ๊ะเดี๋ยวคราวต่อไปนี้จะจัดทำอีกทีประมาณเดือนไหนฮะ
เออเราแถลงข่าวดัชนีผลผลิตทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือนนะฮะอืม
หรือว่าถ้าอยากดูย้อนหลังเนี่ยก็เข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมได้เลยค่ะ
ครับ
ก็จะมีให้ดูได้ทุกเดือนค่ะ
อ่าครับ
แถลงการแถลงทุกเดือนค่ะก็อย่างเดือนนี้ก็จะเป็นปลายเดือนทุกปลายเดือนเราจะแถลงดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรม
ครับ
ให้ทราบเป็นรายเดือนค่ะ
ครับอ่ะเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณศิริเพ็ญครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณศิริเพ็ญเกียรติเฟื่องฟูนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมน่าสนใจนะครับดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือว่า เอ็ม พี ไอ คุณฟังครับจะเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตที่เราเป็นอยู่นี่นะครับจะรู้ว่าอ๋อตอนนี้ ภาคส่งออกเนี่ยมีปัญหาในสินค้าตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าทางประเทศคู่ค้าของเราปลายทางเนี่ยเขายังมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอยู่พูดง่ายคือว่าเงินยังไม่เยอะ อาจจะสะดุดเรื่องการซื้อขายไปบ้างเพราะฉะนั้นเราควรจะเอาสินค้าเหล่านี้มาขายในประเทศหรือไม่อะไรอย่างไรวางแผนได้นะฮะล่วงหน้าอันนี้นะครับที่เกี่ยวพันกัน เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจ